สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน วันนี้ยายมาปลูกมะพร้าว สวนที่นา เห็นไหมเดี๋ยวยายพาไปชม ที่การปลูกมะพร้าว สวยมากเลย ดินก็สวย ต้นก็สวย มาดูค่ะ ต้นก็สวย ดินก็ใหม่ค่ะ ที่นา โคกหนองนา การเกษตร ที่นาก็หว่านข้าว ทำนาด้วย ปลูกมะพร้าวด้วย ปลูกมะม่วงด้วย เดี๋ยวยายพาไปดู นี่ข้าวกำลังสวยมากเลย เขียวมากเลย เห็นนะท่านผู้ชม สวยมากเลยข้าว ปลูกมะพร้าวให้ลูกให้หลาน อนาคตไปข้างหน้า จะได้ออกหน่วยออกผล ให้ลูกให้หลานได้กินค่ะ จะพาเพื่อนๆมาดูเลย มาดูตรงนี้กำลังสวยมากเลย ฝนก็ดีปีนี้ มาดูค่ะ ต้นมะม่วงทางโน้น ปลูกทางโน้น ทางนี้ก็ใส่มะพร้าว ไอ้ตรงที่นาก็ทำนา จะได้กินบ้าง ยายก็แก่แล้ว ทำทางให้ลูกให้หลานเดิน ทางรถเข้านาแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยาก สะดวก อันนี้ก็รั้ว ทำรั้วเสร็จ อันนี้กระท่อมปลายนา เรามาทำสวนเรามาทำนาก็มีร่ม พัก มีแรงก็ทำต่อ ปลูกตะไคร้ปลูกกล้วยปลูกมะม่วง ทำหลายอย่างจะได้ ไว้ให้ลูกให้หลาน ดูไป ข้างหน้า ยายก็อายุป่านนี้แล้วก็ ทำนิดๆหน่อยๆ พอที่จะทำได้ นี่ก็เอาโอ่งมาใส่น้ำ เอาโอ่งมาใส่น้ำไว้ กิน กระท่อมก็ไม่ใหญ่ท่อมเล็กๆน้อยๆนี่มะม่วง กำลังจะออก ยอดกำลังสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวยายพามาดูที่ยาย ทำสวน มะม่วงกำลังสวยเพิ่งปลูกเลย ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดา อันนี้กระท่อมปลายนา ยาย จะมาทำให้ลูกหลานดู แม่ ทำได้ตัวแก่แล้วแม่ก็ทำได้